เดี๋ยววันนี้เรามารีวิวกรรไกรครับ กรรไกรตัดกิ่งไม้ อันนี้ยาวประมาณ 26 นิ้วนะครับ เดี๋ยวเราดูอ้าปากอ้าปากอ้าปาก อ้าปากกว้างสุดนะครับ ตัวนี้ก็ 3 นิ้ว หรือ 2 นิ้วครึ่งประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดู การใช้งานจริง โอเคนะครับ เดี๋ยวเราดูการใช้งานจริง ตอนนี้เราก็มาถึงต้นไม้ครับ เดี๋ยวเราจะตัดต้นนี่ต้นอะไรไม่รู้ นี่ขนาดเส้นละวงประมาณ 2 นิ้ว 2 นิ้วถึง 2 นิ้วเดี๋ยวลองตัดดูครับ เป็นคีมตัดกิ่งไม้นะครับตัวนี้ คือมันต้องอยู่ที่กำลังแรงเราด้วยนะครับ ถ้าแรงเราเยอะเราก็จะตัดได้ นะครับ เดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆนะครับ ก็ขนาดนี้ครับ นิ้วโป้งมือ ประมาณนี้ครับ โอเค ตอนนี้เราก็จะมาตัดพวกกิ่งไม้เล็กๆดูนะครับ เมื่อกี้เราตัดกิ่งใหญ่แล้วอันนี้เราลองมาตัดกิ่งเล็กดู ว่าง่ายขนาดไหน นี่ครับ ตัดง่ายครับ ก็คือเบาแรง นี่เราก็เป็นคีมสำหรับตัดแต่งกิ่งไม้นะครับ ตัดง่ายครับตัดง่ายเป็นเหล็ก K5 นะครับตัวนี้และค่อนข้างมีความแข็งแรง ก็มีความคม ก็ติดต่อสอบถามนะครับบริษัท KN นะครับ คีมตัดกิ่งไม้นะครับ 0811447999
0820048990
สนใจก็ติดต่อสอบถามมานะครับ เรื่องราคาเรื่อง จะเป็นตัวแทนจำหน่ายหรือว่านำไปใช้งานเองนะครับขอบคุณมากครับ